เรารู้สึกว่าตามหนังสือยินยอมเข้าประมูลเนี่ยก็เขียนชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของผู้เข้าประมูลต้องอยู่ภายใต้กฎพรบความรับผิดความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาของหน่วยงานรัฐนะดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่สังคมก็เห็นว่าการประมูลครั้งนี้มันมีข้อสงสัยมากมายนะครับดังนั้นก็ขอให้ทางกสทชเนี่ยตรวจสอบอย่างจริงจังมติของการประชุมกสทชที่ผ่านมาเรื่องจัดประมูลขึ้นใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีประเด็นที่ ทางเราเนี่ยเห็นว่าอาจจะทำให้การจัดประมูลในอนาคตเนี่ย เป็นหมันหมายถึงว่ามีสิทธิ์ที่จะมีไม่มีผู้เสนอราคาเนื่องจากราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านที่ทางกสทชกำหนดเนี่ย มันเป็นราคาที่ผู้ชนะการประมูลได้ทิ้งราคาไป
มาสู่ สามจี หรือว่าย้ายแล้วแต่ยังใช้เครื่องเดิมอยู่เนื่องจากมันเป็นเรื่องระบบโรมมิ่งกันอยู่ แต่ถ้าหากว่า เอ ไอ เอส มันจะหมด สัญญาสัมปทานใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ซิมดับลง ทำให้กลุ่มเหล่านี้ จะไม่สามารถใช้งานได้
ซึ่งวันนี้เราได้เชิญ JAS เข้ามาหารือนะครับเพื่อที่จะชี้แจงในทุกประเด็นรัฐขายทรัพย์สินเนี่ยรัฐจะต้องได้ประโยชน์สูงสุด เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้าน ดังนั้นเนี่ย กรณีที่เป็นการรัฐซื้อทรัพย์สินหัวประมูลกันนี่หมายถึงว่ารัฐต้องกลับไปในราคาที่ถูกที่สุด เพื่อที่รัฐจะไม่เสียประโยชน์ วันนี้เราเอาทั้งสองอย่างเนี่ยมันปนกัน พอปนกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกสทชเองเนี่ย เดินกระบวนการในเรื่องพวกนี้ยากมาก ถ้าเกิดว่าไม่เข้าประมูล ในถึงวันนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีมาตรการยังไงต่อไป เราจะต้องมีความมั่นใจทั้งหมดในการทำงานในขณะนี้นะครับ ว่าทุกย่างก้าวที่เราเดินไปตอนนี้นะครับ ความเสียหายเกิดขึ้นกับรัฐไม่ได้ แล้วก็อันไหนที่มีน้ำหนักมีเหตุมีผล ทุกคนมาช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติเดินหน้าไปด้วยกัน